Revo ที่สวยที่สุดในประเทศต้องคันนี้เลย สดมากวิ่งแค่ 3,000 โล เฮ้ย 3,000 โล ย้ำอีกที รีบเข้ามาจองกันนะครับ ประหยัดกว่าออกห้าง150,000เลย มีคันเดียวนะครับ สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับ วันนี้รถสวยสุดๆ เอางี้สุดของที่สุดก็คือคันนี้แล้วล่ะ Hilux Revo ตัวนี้เป็นตัว Mid นะครับ หน้าใหม่กริบ แต่ที่ใหม่กว่าคือปีจ้า ปี 2023 เลยนะ โคตรใหม่ เอางี้แล้วกัน รถคันนี้อยากรู้ไหมวิ่งเท่าไหร่ปี 2023 เด็ดกว่านั้นคือเลขไมล์ 3,300 กิโล เฮ้ยมันมีจริงเหรอ มีแล้วที่ Exclusive Motor สีขาวสวยแบบนี้เลยนะ ปี 2023 รถใช้ไม่กี่เดือนอะวิ่ง 3,000 โล เฮ้ย นี่ครับ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะเนี่ยรอบคันสวยมาก นี่เป็นโฉมใหม่ล่าสุด ในโชว์รูมยังไงที่นี่อย่างนั้นนะ แถมด้วยชุดแต่งนี่มีกาดรอบคัน กาดประตูมีมาให้ ซุ้มล้อ 4 ด้านมีมาให้ เฮ้ย มันโคตรเท่ ดูกันไหมว่ารถคันนี้เนี่ยโครงสร้างเป็นไง ไม่อยากบอกนะไม่อยากเปิดเลย เพราะมันสดจริง ๆ มันรถป้ายแดงอ่ะ เรามาดูกัน ในที่สุดก็เจอนะ รถ 3,000 โล มาแล้วจ้ะ นี่ให้ดูเลย ไม่รู้จะให้ดูอะไรอ่ะ มันป้ายแดงอ่ะนะเนี่ยดูดิ น็อตเนิร์ดเดิมหมดนะ เนี่ยดู โอ้โห เนี่ยผมจิกไปนิ่มเป็นรอยเลยเห็นปะ เนี่ยจิกไปเป็นรอยเลยอ่ะนะคือมันสดมากอ่ะรถมัน ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วใหม่จริงนะเนี่ยสองด้านเหมือนกันหมด ซอกในน็อตในก็เดิมหมดนะครับ ดูดิ สวยกริบอ่ะ ไม่รู้จะติอะไรอ่ะอันเนี้ยนะให้ดูคาน ผนัง มันรถใหม่ชัดๆนะ ให้ดูด้านหลังด้วย นี่ด้านหลังนะตัวมิดเนี่ยมันดีมีกล้องถอยให้ แล้วตัวนี้เขามีแต่งพวก กรอบพลาสติกนะนี่ ของไฟท้ายให้ด้วยสวยกริบเลย ด้านหลัง นี่มาดูกัน ไม่รู้จะติอะไร คือผมไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรแล้วอ่ะคือรถมันใหม่จริงอ่ะใหม่จัดเลยเนี่ยดูดิ ฝาท้ายเดิมแน่นอนนะครับ ผนังข้างเหมือนเดิมสวย liner แทบไม่ได้มีอะไรวางเลยจ้าดูดิ นี่เดิมๆมาโตโยต้า liner เลยนะเนี่ยไม่ได้ใช้อ่ะ เฮ้ยแม่งสวยเกินไปเปล่า เนี่ยแหละสวยเกินไปที่นี่แหละมาดูด้านล่างให้ด้วย นี่ วิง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 เลยไม่รู้จะพูดคำไหนนะครับยางอะไหล่ไม่มีลงพื้นแน่นอนแล้วสภาพรถมันป้ายแดง ชัดๆเลยจ้า สวยจัด ไม่ต้องคอมเมนต์แล้วนะ ใครหาอยู่รีบโอนเงินจองมาด่วนเลยเพราะมีอยู่คันเดียววิ่ง 3,000 โลมาดูด้านใน โอ้โหเปิดมากลิ่นใหม่มันออกมากระแทกจมูกเต็มๆเลยนะรถใหม่มากนะครับนี่พลาสติกยังไม่แกะนะ ใหม่จัดนะครับแล้วตัวนี้พอเป็นตัวปี 2021 ขึ้นไป รวมถึงตัวนี้ด้วย 2023 เนี่ยเบาะคนขับเป็นปรับไฟฟ้าแล้วนะอันนี้ถือว่าดีนะครับ คือถ้าเป็นปี 2020 เนี่ยยังไม่มีปรับไฟฟ้าสำหรับตัวมิดนะตัวนี้ปรับไฟฟ้าเรียบร้อยเข้ามาดูข้างในกัน สภาพสวยกริบกลิ่นใหม่ เหม็นกลิ่นใหม่ อย่างว่านะรถมันใหม่จริง เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องก่อนนะกุญแจเป็นแบบกุญแจเสียบนะครับตัวมิดนะครับ ให้ดูเลขไมล์กันก่อน อยากให้ดูเลขไมล์ ขึ้นมาแล้วจ้า เลขไมล์ 3,302 กิโล อาจาก ต้องเรียกอาจากเลยนะคือมันใหม่จริงๆนะครับรถสวยมากนะครับเนี่ยดูดิคอนโซลสวยจริงนะครับ สภาพไม่มีทิติเนี่ยพลาสติกไอ้พวกสติกเกอร์ยังไม่ได้แกะเลย นะใหม่มากรถ สวยจัด ผมไม่คอมเมนต์แล้วกันเพราะว่าเนี่ยเกียร์เป็นเกียร์ manual นะครับตัวนี้เป็นเกียร์ manual 6 speed ใช้งานง่ายนะเนี่ยบอก ใครหาอยู่ สบายกล้องถอยมีให้นี่บอก อย่างใหญ่นะครับ อย่างดี นะ ไม่พูดละเยอะนะ สวย นะครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังให้ดูด้วย นี่ด้านหลังให้ดู แทบไม่ได้นั่งอ่ะเอาเงี้ยนะสภาพสวยกริบเลยนะครับตัวนี้เบาะเบอร์นี่มีครบหมดนะที่วางแก้วนะที่เท้าแขน รถสวยมากอ่ะใครอยากได้รีบโอนจองมานะอย่างเดียวเลยเดี๋ยวบอกประวัติให้ดูนิดนึงแล้วกันประวัติคันนี้นะครับ รถแบบ สดมาก บอกตรงนะลูกค้าเนี่ยโดนยึดมา ใช้มานี่ไม่ได้ก็เรียกว่าซื้อมาเนี่ยรถปี 2022 จด 2023 นะครับนะจดมกรานะ รถคันนี้เนี่ยเจ้าของเป็นผู้หญิงนะนางสาวผมค่าทิ้งไว้อยู่เช่าซื้อกับธนาคารเกียรตินาคินภัทรอย่างที่เราเห็นนี่นะ รถใช้ไม่กี่เดือนเองนะครับเนี่ยถ้าเนี่ยจดมกราก็คือออกปลายปีนะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าให้ดู plate นี่ plate อยู่นี่ ตอนนี้รุ่นใหม่ๆ plate เขาอยู่นี่นะฮะ นี่ plate เดือน November ปี 2022 ก็แสดงว่าถ้าเอาตั้งแต่รถผลิตเนี่ย ประมาณ 9 เดือน 9 เดือนกว่า 9 เดือนกว่า รถคันนี้วิ่งแค่ 3,000 โลอะนะคือออกมาก็น่าจะโดนยึด นะใช้ 3 เดือนโดนยึดแล้วนะ ก็เข้ากระบวนการยึดก็เอามาเนี่ยแหละ ผมก็เรียกว่าได้รถมาแบบแทบจะใหม่กริบเลย ใครหาอยู่ รีบเข้ามาดูกัน เดี๋ยวให้ดูราคา ราคาสุดตะลึง ตึงๆเลย ออกห้าง 900,000 คันนี้ 900,000 กับอีก 6,000 บาท ผมขายแค่นี้ครับ 749,000 บาท เอาละ save ไปแล้วทันที150,000เกือบเกือบ160,000เอางี้ คุณลูกค้าอยากได้ ไม่ต้องไปดูป้ายแดงเลยมาดูคันนี้เลยดีกว่านะครับ เพราะผมบอกให้เลยว่าคันนี้คุ้มมาก ใครอยากประหยัดตังค์มาซื้อคันนี้เลยนะครับ รถสวยจัด ไม่รู้จะติอะไรนะครับ รีบเข้ามาจองกันนะครับ ใครโอนมาจองก่อนได้ก่อนแล้วกันนะครับ รถสวยๆ ยังมีให้เลือกอีกเยอะที่ Exclusive Motor ของเรา ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม จะไม่พลาดรถสวยๆ สวย อย่างเงี้ยเข้ามาทุกวันที่ Exclusive Motor ของเรานะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ